ลุ้นพระนางเจนใหม่ช่อง3หวานนอกจอจนอยากให้เป็นคู่จริง มีผลงานละครคู่กันเป็นครั้งแรกสำหรับพระนางเจนใหม่ของช่อง 3 อย่างกองทัพพีคและมิ้นท์รัญชน์รวี ในละครฟอร์มยักษ์ของช่อง 3 อย่างดวงใจเทวพรหมตอนดุจอัปสรสำหรับโมเมนต์คู่นี้นั้นบอกเลยว่ามีออกมาให้ได้เห็น จนแฟนคลับนั่งไม่ติดเก้าอี้ พากันลุ้นอยากให้เป็นคู่จริง แถมยังบอกอีกด้วยว่าพีคมิ้นท์อาจจะคล้ายๆคู่ของณเดชน์ญาญ่าที่เปลี่ยนสถานะจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริงนั่นเองพีคมิ้นท์ทำให้เราเชื่อว่าพรหมลิขิตมีอยู่จริง ตั้งแต่ที่ได้เห็นคู่นี้ในงานเปิดตัวดวงใจเทวพรหมเมื่อ 2 ปีที่แล้วสองคนนี้มีเคมีบางอย่างที่คิดว่าทุกคนคงเห็นเหมือนกัน และทุกวันนี้มันก็ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ จุฑาเทพมีโป๊ปเบลล่าแล้ว ดวงใจเทวพรหมก็ต้องมีพีคมิ้นท์นี่แหละ move on จากพีคมิ้นท์ไม่ได้เลย รอชมอีกค่ะ คู่นี้เคมีน่ารักมาก ระดับความหวานไม่มากไม่น้อย แต่อยากบอกว่าอิชานอิน และฟินเวอร์ค่ะ